สี่ท่านะครับสำหรับคนที่ใช้งานแขนในการยกเหนือศีรษะตลอดทั้งวันนะครับ เราจะบริหารกล้ามเนื้อยังไง หลังจากที่เราทราบกันไปแล้วนะครับในในคลิปที่แล้วเนี่ยว่าเรายืดกล้ามเนื้อเป็นยังไงวันนี้มีการบริหารกล้ามเนื้อมาให้ทราบกันครับหนึ่งเลยท่าแรกนะฮะให้เรานะครับ บิดดึงแขนไปด้านหลังนะครับร่วมกับเกร็งสะบักด้านหลังมาชิดกันค้างไว้สามวินาทีครับหนึ่ง สอง สาม นะครับทำสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับท่าที่สองนะฮะให้เราทำท่าอย่างนี้ครับดึงแขนลงด้านล่างร่วมกับการหนีบสะบักตรงนี้ชิดกันเช่นกันนะฮะ หนึ่ง สอง สามนะครับทำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง นะครับส่วนท่าที่สามนะครับให้เราเอามือประสานท้ายทอยนะครับเช่นเดิมนะฮะเกร็งสะบักไปด้านหลังนะครับและหนีบสะบักชิดกันเราจะรู้สึกว่าเราหนีบสะบักตรงนี้ชิดๆกันนะฮะ แล้วก็ท่าสุดท้ายเลยนะฮะเป็นท่าเพิ่มกำลังกลุ่มกล้ามเนื้อสะบักด้านข้างนะครับให้เราเอาศอกนะครับชิดกับกำแพงนะฮะแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยให้เรากดศอกตลอดแล้วก็ชูแขนขึ้นด้านบนครับ ในระหว่างนั้นกดตลอดเลยนะฮะ กดกับกำแพงตลอด นะครับ เช่นกันฮะสิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซต ทั้งสี่ท่าที่กล่าวมาเนี่ยทำทั้งหมดประมาณสามเซตนะครับแล้วอาการปวดไหล่ปวดคอปวดบ่าของเราเนี่ยจากการที่เราใช้งานแขนอยู่เหนือศีรษะเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ